สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาไปดูนะครับว่าแต่ละคนนะครับเขาเคยมีมุมมองยังไงกับธุรกิจเครือข่าย แล้วพอเข้ามาสัมผัสกับธุรกิจเครือข่ายเขามีมุมมองเปลี่ยนไปอย่างไร ไปติดตามชมกันเลยครับ
ภาพลักษณ์ของคนทำเครือข่ายใส่สูทผูกไทแต่ว่าต้องไปนั่งประชุมกันแล้วก็ชวนกันปิดการขายเรารู้สึกว่าการปิดการขายแบบนั้นนะคะเป็นในสิ่งที่เราไม่ต้องการแล้วก็ไม่ใช่วิธีการทำงานที่เรารู้สึกว่ามันจะเหมาะสมกับเรา
จริงๆผมไม่รู้จักคำว่าธุรกิจเครือข่ายขายตรงเลยนะ ได้ยินเหมือนเขาพูดกันนะว่ามันเป็นธุรกิจ ไม่ดีเป็นธุรกิจแชร์ลูกโซ่
เข้าใจว่าเครือข่ายคือแชร์ลูกโซ่คือมันนี่เกมคือการกินหัวคิวนะครับแล้วก็การเอาเปรียบคนอื่น
ที่ไม่ชอบธุรกิจเครือข่ายเลยเพราะว่าคิดว่ามันเป็นการขายฝันเป็นการหลอกลวงเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะคะ
ไม่มีความชอบในเรื่องธุรกิจเครือข่ายเลยค่ะเพราะว่าสิ่งหนึ่งอ่ะเพื่อนรอบตัวเราเนี่ยโดนหลอกมาเยอะโดนหลอกให้ปิด เอ่อเป็นวงเงินสูงๆแล้วสินค้าไม่ได้ถูกจำหน่ายจริง
ธุรกิจเครือข่ายไม่เชื่อไม่ชอบไม่ใช่ก็แล้วกันนะคะเป็นธุรกิจขายฝันเป็นธุรกิจเพ้อฝันนะคะไม่มีเกียรติคนมองดูถูกเป็นแชร์ลูกโซ่
อาจจะเป็นธุรกิจที่เฮ็ดไปแล้วอาจจะมีหมู่เพื่อนหรือคนข้างนอกเขาเบิ่งเขาเป็นคนที่บอดี
ธุรกิจเครือข่ายครับมันรู้สึกว่ามัน มันจะได้จริงหรือเปล่าครับมันหลอกเราหรือเปล่าเพราะว่ารู้สึกมันเป็นเอาง่ายๆครับก็คือเหมือนเป็นระบบลูกโซ่นะครับ
ผมเคยมีมุมมองที่ไม่ดีนะครับในเรื่องของการทำธุรกิจเครือข่ายนะเพราะว่า มีรุ่นน้องคนหนึ่งนะครับผมที่ไปสปอนเซอร์คนนะครับผมแต่โดนปฏิเสธมานะครับทำให้ผมเนี่ยเกิดความไม่มั่นใจเลยนะครับว่าธุรกิจเนี่ยจะเป็นอนาคตของเราหรือเปล่า
นี้ธุรกิจเครือข่ายเป็นอย่างไรไม่รู้แต่เท่าที่ผมมาสัมผัสนะครับธุรกิจเครือข่ายสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตผมจากเป็นเด็กน้อยธรรมดากลายเป็นบุคคลที่มีงานทำมีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่งมีความสวยงามเกิดขึ้นมากมาย
สวัสดีค่ะหญิงสีค่ะก็สำหรับนะคะก่อนที่หญิงจะมาเจอกับธุรกิจเครือข่ายนะคะต้องบอกว่าเดิมทีเป็นคนที่มีงานประจำทำอยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่าในธุรกิจเครือข่ายหรือว่าอาชีพเครือข่ายเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างไม่ชอบเลยคำว่าไม่ชอบเนี่ยหญิงเห็นภาพลักษณ์ของคนทำเครือข่ายใส่สูทผูกไทแต่ว่าต้องไปนั่งประชุมกันแล้วก็ชวนกันปิดการขายเรารู้สึกว่าการปิดการขายแบบนั้นนะคะเป็นในสิ่งที่เราไม่ต้องการแล้วก็ไม่ใช่วิธีการทำงานที่เรารู้สึกว่ามันจะเหมาะสมกับเราแต่ว่าหญิงเองค่ะได้มีโอกาสรู้จักกับอาชีพธุรกิจเครือข่ายเนี่ยจากคุณพ่อคุณแม่นะคะก็ต้องบอกว่ามาเหมือนเราต้องเข้าไปศึกษาจากการที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเข้าไปศึกษาก่อนแล้วก็กลัวท่านโดนหลอกหรือว่ากลัวท่านจะไม่รู้วิธีการทำงานก็เลยเข้าไปศึกษาแต่พอเข้าไปศึกษาแล้วค่ะก็ต้องบอกเลยว่าเปลี่ยนมุมมองหญิงไปเลยโดยสิ้นเชิงเพราะว่าจากที่เราเนี่ยไม่เคยได้เข้าไปสัมผัสและเรารู้สึกไม่ชอบจากความไม่รู้จากการที่เราอ่านคอมเมนต์ของคนอื่นๆเอาประสบการณ์ของคนอื่นๆมาตัดสินว่าเราอาจจะไม่สามารถทำได้นะแต่พอวันนี้ค่ะพอหญิงได้ลองสัมผัสกับงานนี้แล้วเรียนรู้วิธีการทำงานอย่างถูกต้องก็พบเลยค่ะว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะเรามีอิสระทุกอย่างเลยทั้งวิธีการทำงานรูปแบบการทำงานแล้วก็เป็นอาชีพที่ต้องใช้ทักษะนะคะที่เราต้องพัฒนาตัวเองเนี่ยอย่างมากๆเลยแล้วก็ปัจจุบันนะคะอาชีพนี้ก็เป็นอาชีพที่ส่งต่อคุณค่า รายได้ให้หญิงนะคะ แล้วก็เวลาให้หญิง แล้วก็รวมถึงนะคะ ในเรื่องของส่งต่อในเรื่องของสุขภาพให้กับผู้คนได้อย่างมากมาย ก็วันนี้นะคะ ใครนะคะที่ยังไม่รู้จักกับอาชีพนี้ แล้วยังรู้สึกว่าปิดใจกับอาชีพนี้อยู่นะคะ ยังไงนะคะ อยากให้ลองมาสัมผัสอาชีพนี้ด้วยตัวเอง แล้วคุณเองจะเป็นคนตัดสินใจค่ะว่าอาชีพนี้เหมาะสมกับคุณหรือเปล่าค่ะ
สวัสดีครับผมกบไมโครครับความรู้สึกเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายก่อนหน้าที่จะเดินเข้ามารู้จักนี่นะครับ เอ่อถ้าพูดตรงๆเลยคือเป็นอคติ อันเนื่องมาจากว่าไม่รู้จักนะครับต้องพูดคำนี้เลยว่าจริงๆผมไม่รู้จักคำว่าธุรกิจเครือข่ายขายตรงเลยนะได้ยินเหมือนเขาพูดกันนะว่ามันเป็นธุรกิจ ไม่ดีเป็นธุรกิจแชร์ลูกโซ่อย่างเงี้ย ความที่เราไม่ได้รู้จักกับธุรกิจนี้จริงเนี่ยและไม่ได้เข้าใจธุรกิจนี้เลยเนี่ยก็เลยมีภาพจำที่ ที่ไม่ดีเท่าไหร่ถ้าถามว่าไอ้สิ่งที่ที่รู้สึกกับธุรกิจเครือข่ายเนี่ยจริงๆมันคืออะไร เอาจริงๆพอวันนี้ที่เดินเข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายถึงได้รู้ว่า เราไม่รู้จักเลย ไอ้ความไม่รู้จักเลยนี่แหละที่มันกลายเป็นสร้างภาพอสุรกายขึ้นมาในใจนะครับจนกระทั่งได้เข้ามาศึกษาธุรกิจเครือข่ายได้และเข้ามาทำจริง มาเรียนรู้ปรัชญาของธุรกิจเครือข่ายในแบบสากลโลกนะ ในแบบที่เป็นตำราที่เป็น international จริงๆเนี่ยถึงได้รู้ว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ย มันเป็นธุรกิจที่เปิดโอกาสให้คนอย่างเราๆเนี่ยสามารถได้ก้าวขึ้นมาเป็นเจ้าของกิจการได้ก้าวขึ้นมาทำธุรกิจโดยที่ตัวเราเองไม่ต้องลุกขึ้นไปเปิดร้านด้วยทุนมหาศาลหรือว่าไม่ต้องไปซื้อแฟรนไชส์ซื้อ license ในการประกอบอาชีพ จากสินค้าเจ้าอื่นๆนะครับพอมาทำแล้วถึงได้รู้ชัดเลยว่า ไอ้ที่รู้มาน่ะมันไม่จริงเลยสักอย่างแต่มันก็ขึ้นอยู่กับเราเองแหละครับเมื่อเดินเข้ามาในธุรกิจเครือข่ายแล้วเราจะตั้งมั่นทำธุรกิจนี้ด้วยความซื่อตรงซื่อสัตย์โปร่งใสและตรงมาตรงมาขนาดไหนเพราะฉะนั้นในความรู้สึกของผมเนี่ย เรื่องรวยอ่ะทีหลังแต่เรื่องแรกซื่อสัตย์และตรงไปตรงมาสำคัญที่สุดในธุรกิจเครือข่ายครับ
สวัสดีครับไก่อัศวงศ์กุลบุตรครับเมื่อก่อนครับ มีความรู้สึกไม่โอเคกับธุรกิจเครือข่ายเลยครับเพราะเข้าใจว่าเครือข่ายคือแชร์ลูกโซ่คือมันนี่เกมคือการกินหัวคิวนะครับแล้วก็การเอาเปรียบคนอื่นแต่หลังจากนะครับที่ไก่ได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้และเข้าใจมันจริงๆครับเปลี่ยนมุมมองไปเลยครับว่ารู้จักเครือข่ายกับรู้จริงเรื่องเครือข่ายคนละเรื่องกันครับธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่นะครับเปิดโอกาสให้กับคนทุกคนนะครับเป็นธุรกิจที่ใช้เงินนะครับเพียงน้อยนิดนะครับแต่สามารถนะครับสร้างความสำเร็จมาส่งต่อให้กับผู้คนได้จำนวนมากเป็นธุรกิจที่ดีมากครับวันนี้อยากจะบอกว่าภูมิใจครับที่อยู่ในเส้นทางของธุรกิจเครือข่ายครับเพราะเราได้ช่วยเหลือผู้คนให้มีสุขภาพดีเราได้ช่วยเหลือผู้คนให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้นจากที่เขาไม่มีวุฒิการศึกษาหรือไม่มีโอกาสแต่วันนี้ธุรกิจเครือข่ายสามารถมอบให้ได้เพราะฉะนั้นอย่าปิดกั้นตัวเองครับที่จะเปิดใจศึกษาแล้วก็เรียนรู้กับมันอย่างจริงจังครับธุรกิจเครือข่ายดีกว่าที่คุณคิดครับ
สวัสดีครับ วันนี้ธุรกิจเครือข่ายเป็นอย่างไรไม่รู้ แต่เท่าที่ผมมาสัมผัสนะครับ ธุรกิจเครือข่ายสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตผมจากเป็นเด็กน้อยธรรมดากลายเป็นบุคคลที่มีงานทำมีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่ง มีความสวยงามเกิดขึ้นมากมาย สิ่งที่ผมได้จากเครือข่ายมากมายกว่าที่ผมเคยคิดไว้ อย่าปฏิเสธในสิ่งที่คุณไม่รู้ เพราะคุณอาจจะปฏิเสธในสิ่งที่คุณค้นหามาทั้งชีวิตครับผม
ค่ะดิฉันเป็นคนคนหนึ่งซึ่งได้มีโอกาสเข้ามา สู่ธุรกิจเครือข่ายนะคะแต่เป็นคนที่ไม่ชอบธุรกิจเครือข่ายเลยเพราะว่าคิดว่ามันเป็นการขายฝันเป็นการหลอกลวงเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะคะแต่วันหนึ่งซึ่งได้มีโอกาสเข้ามาร่วมธุรกิจเครือข่ายแล้วเนี่ยทำให้เราเปลี่ยนมุมมองค่ะจากที่เรานี่คะไม่เคยเชื่อว่ามันเป็นไปได้นะคะวันนี้ดิฉันมีอิสรภาพทั้งเวลาความคิดทั้งเงินทองค่ะถ้าทุกท่านนะคะกล้าที่จะมาลองเปลี่ยนชีวิตดูนะคะทุกท่านอาจจะมีมุมมองใหม่ที่ทำให้ท่านประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะจินตนาธรรมศรีทาค่ะ ต้องบอกว่าเมื่อก่อนนี้ไม่ชอบเลยนะคะ ธุรกิจเครือข่ายไม่เชื่อไม่ชอบไม่ใช่ก็แล้วกันนะคะ เป็นธุรกิจขายฝัน เป็นธุรกิจเพ้อฝันนะคะ ไม่มีเกียรติคนมองดูถูก เป็นแชร์ลูกโซ่ ก็คิดแบบนั้นเลยค่ะ แต่พอดิฉันได้เข้ามาสัมผัสจริง ๆ กับธุรกิจเครือข่ายแล้วมันสุดยอดมากๆค่ะ มันทำให้ดิฉันมีการเปลี่ยนแปลงแนวความคิดและการใช้ชีวิตนะคะ ก็ทำให้ดิฉันมีชีวิตที่สุขสบายขึ้น และที่สำคัญสุดได้ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องกับทุกๆคนนะคะ หลาย ๆ ท่านเลยนะคะ ให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะท่านที่ยังมีมุมมองที่เหมือนกับดิฉันเริ่มต้นนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้ทุกท่านคะต้องเปลี่ยนแนวคิดแล้วนะคะ เปลี่ยนความคิดชีวิตท่านเปลี่ยนได้อย่างแน่นอนค่ะ
ครับสวัสดีครับผมอานนท์นะครับก่อนหน้านี้ผมรู้สึกว่าธุรกิจเครือข่ายครับมันรู้สึกว่ามัน มันจะได้จริงหรือเปล่าครับมันหลอกเราหรือเปล่าเพราะว่ารู้สึกมันเป็นเอาง่ายๆครับก็คือเหมือนเป็นระบบลูกโซ่นะครับที่ผมเคยเจอนะครับแต่พอได้ผมเนี่ยมาเจอเรื่องของวิกฤตตัวหนึ่งก็คือโควิดนะครับผมได้เข้ามาธุรกิจเครือข่ายในตอนโควิดแล้วผมก็ได้ลองเข้ามาอยู่ในระบบธุรกิจเครือข่ายครับแล้วก็ได้เห็นเลยครับว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่แบบน่าสนใจจริงๆครับแล้วก็มันเปิดโอกาสเปิดมุมมองให้กับโลกของผมได้ได้ค่อนข้างเยอะเลยครับเพราะอะไรครับเพราะว่ามันมี ความเป็นจริงครับแล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้เราได้จริงๆครับแล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับเข้ามาสัมผัสตัวธุรกิจเครือข่ายนะครับมันไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนคิดจริงๆนะครับอย่างผมเองเนี่ยเป็นตอนที่ผมทำงานประจำอยู่ครับผมเป็นโปรแกรมเมอร์ครับก็ยังไม่เข้าใจธุรกิจเครือข่ายแต่ณวันนี้ครับผมสามารถสร้างรายได้จากธุรกิจเครือข่ายนะครับเกือบห้าเท่าครับของรายได้ที่ได้รับจากการทำงานงานประจำโปรแกรมเมอร์ครับก็อยากให้ทุกคนเปิดโอกาสเข้ามาอยู่ในธุรกิจเครือข่ายนะครับแล้วก็อยากจะให้ทุกคนรู้จัก เรื่องของโอกาสครับถ้าเรามีโอกาสเข้ามาแล้วครับอยากคุณเข้ามาสัมผัสครับขอบคุณมากครับ
ครับผมธนาชัยหวังนะครับผมก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยมีมุมมองที่ไม่ดีนะครับในเรื่องของการทำธุรกิจเครือข่ายนะเพราะว่า มีรุ่นน้องคนหนึ่งนะครับผมที่ไปสปอนเซอร์คนนะครับผมแต่โดนปฏิเสธมานะครับทำให้ผมเนี่ยเกิดความไม่มั่นใจเลยนะครับว่าธุรกิจเนี่ยจะเป็นอนาคตของเราหรือเปล่านะครับผม จนผมมาเจอเรื่องของโควิดสถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับให้เปลี่ยนแปลงชีวิตผมได้นะครับ ผมอาศัยช่องทางตรงนี้นะครับเลือกทำธุรกิจเครือข่ายธุรกิจเครือข่ายหนึ่งนะครับมุ่งเน้นในเรื่องของการใช้ เครื่องมือออนไลน์นะครับการแบ่งปันนะครับสินค้าดีๆนะครับส่งมอบสินค้าดีๆต่อ ผู้บริโภคมากมายนะครับให้ผู้บริโภคเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับผมผ่านการส่งต่อที่หลากหลายมากมายนับล้านคนเนี่ยเป็นอาชีพของผมเลยครับผมเกิดเป็นรายได้ที่มั่นคงครับ ทำให้ผมมีวันนี้และใครหลายๆคนนะครับที่ยังไม่เจอธุรกิจที่ใช่กลัวการปฏิเสธนะครับผมลองมาเครือข่ายดูนะครับ ผมคิดว่ามันเปลี่ยนแปลงมุมมองของเราได้เลยนะครับผมเป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะครับ ที่จะส่งต่ออนาคตดีๆให้กับใครหลายๆคนได้เลยครับ
สวัสดีค่ะดรมุกนะคะ มุกเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีความชอบในเรื่องธุรกิจเครือข่ายเลยค่ะเพราะว่าสิ่งหนึ่งอ่ะเพื่อนรอบตัวเราเนี่ยโดนหลอกมาเยอะโดนหลอกให้ปิดเอ่อเป็นวงเงินสูงๆแล้วสินค้าไม่ได้ถูกจำหน่ายจริงก็คืออยู่กับบุคคลคนนั้นน่ะเป็นกองแล้วก็ทุกคนก็มาเออดรมุกช่วยขายให้หน่อยช่วยจำหน่ายให้หน่อยแล้วสิ่งเนี้ยที่มันเกิดขึ้นมุกเถอะว่าเฮ้ยคุณไปลงทุนโดยที่คุณไม่รู้ว่าเอ่อธุรกิจที่แท้จริงมันคืออะไรมันทำให้มุกอ่ะติดลบเกี่ยวกับเรื่องเครือข่ายมากเลยค่ะแล้วก็ไม่ยอมรับแล้วก็ไม่ใช้สินค้าของผลิตภัณฑ์นั้นๆด้วยค่ะแต่พอมาปัจจุบันเนี่ยมุกเชื่อนะคะว่าทุกคนก็มองเห็นอย่างมุกนะคะเพราะว่าการใช้ชีวิตในทุกวันนี้ เครือข่ายหรือ mlm มีส่วนร่วมในการใช้ชีวิตประจำวันแม้กระทั่งเราเข้าไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าที่ใดก็แล้วแต่ที่เขาเปิดเป็น shop มันก็มาจากระบบเครือข่ายซึ่งตอนแรกมุกไม่รู้ว่านั่นคือเครือข่ายแต่วันนี้นะคะสิ่งหนึ่งที่มุกได้รับบางอย่างได้รับโอกาสจาก เพื่อนที่รักนะคะพี่ที่สนิทก็คือมาแนะนำให้มุกรู้จักผลิตภัณฑ์ดีๆพอมุกได้เข้ามาก็คือเครือข่ายเหมือนกันถามว่าวันนี้ เราไม่สามารถจะมาปฏิเสธกับชีวิตประจำวันได้แล้วค่ะเพราะว่าคำว่าเครือข่ายมันมีสิ่งที่ดีแอบแฝงอยู่แล้ววันนี้มุกก็เห็นแล้วนะคะว่าผลิตภัณฑ์ที่ดีที่เหมาะกับคนที่ใช้แล้วมีมีผลลัพธ์เนี่ยมันมีจริงแต่เราต้องเอาหัวใจอะเข้าไปศึกษาเข้าไปเรียนรู้แล้วคุณจะรู้ว่าของแท้มันมีจริงบนโลกใบนี้นะคะ
ตัวลีเองเมื่อก่อนนั้นลีเข้าใจว่าธุรกิจเครือข่ายอาจจะเป็นธุรกิจที่เฮ็ดไปแล้วอาจจะมีหมู่เพื่อนหรือคนข้างนอกเขาเบิ่งเฮาเป็นคนที่บ่ดีแต่อันนั้นเป็นเพียงความคิดส่วนตัวเฮาเองเมื่อลีได้เข้ามาศึกษากับคนที่รู้จริงเฮ็ดจริงและก็มีผลลัพธ์จริงจังลีก็เลยรู้ว่าอ๋อธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่มีระบบมีขั้นมีตอน หลังจากที่ได้ฟังคนที่ประสบความสำเร็จเขาเล่าลีก็เลยคิดว่าโอ้ธุรกิจนี้มันดีมันเจ๋งลีก็เลยเปิดใจเข้าสู่ธุรกิจเครือข่ายเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว ลีก็เลยสามารถส่งต่อธุรกิจเครือข่าย สามารถส่งต่อเรื่องสินค้าดีๆให้ผู้มีปัญหาก็มีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็สามารถส่งต่อความสำเร็จของลีเองกับทีมงาน ซึ่งตอนนี้ก็สามารถมีทีมงานที่ขยายเกือบหลายประเทศอาเซียนเลยบอกว่าที่ประเทศลาวที่ประเทศไทย มาเลเซีย แล้วก็ที่เวียดนาม ฉะนั้นขอฝากเป็นกำลังใจให้คนที่กำลังคิดลังเลว่าเอ๊ะธุรกิจเครือข่ายมันจะดีบอหรือบอดี อยากให้ท่านไปปรึกษากับคนที่สำเร็จแล้วท่านจะรู้ว่าธุรกิจเครือข่ายมันสวยงามแบบไหน
อย่างไรกันบ้างครับกับธุรกิจเครือข่ายที่ต้องบอกว่าหลาย ๆ คนเองก็ไม่ค่อยชอบนะครับช่วงแรกนะครับแต่หลังจากที่เข้ามาสัมผัสจริงได้รู้จริงนะครับก็ทำให้หลาย ๆ คนหลงรักและที่สำคัญนะครับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับธุรกิจเครือข่ายสามารถตอบโจทย์ให้กับทุกคน ท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะศึกษาว่าธุรกิจเครือข่ายมันสามารถตอบโจทย์เราได้จริงไหมก็สามารถติดต่อนักธุรกิจเครือข่ายได้ทั่วทุกบริษัทเลยนะครับ